สวัสดีค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะมาบอกเพื่อนๆรู้ว่า หลายคนคงยังไม่ทราบว่ากระเพราแดง ถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูและชาวคริสต์ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ยังไงเนาะ อ่า เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูก่อนค่ะ ชาวฮินดูจะกระเพราแดงจะเป็นไม้ที่เกี่ยวพันถึงแม่พระแม่ลักษมี พระชายาพระพิษณุหรือองค์พระนารายณ์ในพิธีใช้ในพิธีกรรมบูชาพระพิษณุ ชาวฮินดูจึงเรียกกระเพราแดงว่าดูรัก แปลว่าไม่มีสิ่งใดเปรียบเทียบได้ หรืออยู่ในฐานะสูงส่งของเอ่อชาวฮินดูค่ะ และชาวคริสต์ถือว่าเป็นกระเพราแดงเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกัน ด้วยถือว่าเป็นลูกไม้ที่งอกงามจากหลุมศพพระเยซู และเป็นที่น่าสนใจ มีในวรรณกรรมโบราณว่าถึงตัวเอกในละครซึ่งตั้งใจรดน้ำต้นกระเพราด้วยหยดน้ำตา เป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกแห่งความฉุน ความโกรธ ความรัก ความอาลัยไว้ในใบกระเพราแดงค่ะ นี่คือประวัติศาสตร์ลึกๆที่เขาบอกกันมาค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะประมาณนี้ว่า กระเพราแดงเนี่ยเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูที่มีความเกี่ยวพันกับพระแม่ลักษมีที่มีต่อองค์พระพิษณุหรือองค์พระนารายณ์นั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวพันกับศาสนาคริสต์เพราะว่า กระเพราแดงมีประวัติศาสตร์ในละครเรื่องหนึ่งที่เกิดในหลุมฝังศพของพระเยซู ซึ่งวรรณกรรมเหล่านั้นจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีความแบบโกรธมาก ความฉุน ความรัก ความอะไรมากมาย แล้วก็พยายามลดต้นใบกะเพราแดงด้วยน้ำตาค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือเลยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์ในปัจจุบัน เพราะว่าเปรียบเทียบถึงกลิ่นใบกะเพราแดงค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบกะเพราแดงมันมีความฉุน มันเลยบ่งบอกถึงความโกรธ บ่งบอกถึงความรัก บ่งบอกถึงการไว้อาลัยของ อ่า ของเขาเรียกอะไรวรรณคดีโบราณ ซึ่งเป็นนางเอกในเรื่องนั้นของชาวคริสต์ค่ะ เอามาเปรียบเทียบกับใบกระเพราแดงของบ้านเราเนาะ แต่ส่วนมากพวกเราจะไม่ค่อยรู้กันค่ะ อ่า มันเป็นเรื่องเก่าๆลึกๆลับๆอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดไลค์ ให้เพื่อนๆคนที่ยังไม่ทราบทราบกันนะคะ ขอบคุณทุกคนจนที่ดูคลิปจนจบค่ะ รักๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ